ครับเพื่อนๆวันนี้เรา BK GO EAT ก็คือ อยู่ที่ร้านส้มตำนายนานะครับ ก็คือกลับมากินซ้ำอีกแล้ว ของดีต้องซ้ำจัดเป็นของดีในอาร์มได้เลยนะ วันนี้ก็คืออากาศดีมากท้องฟ้าสูงมาก เหมือนเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ ต้นแก้วที่นี่มีลูกด้วยนะฮะ นี่ ลูกคือน่ารักมากอะ ดอกแก้วที่นี่ออกลูกเยอะมาก เป็นพวงๆเลยนะครับ น้องขิมวันนี้มาในลุค นะ ลุคนั่งกินส้มตำชิวๆนะครับ สไตล์การแต่งหน้าก็จะเบา
เบาๆ ภาพรวม
ๆรวมเบาๆนะครับ ตาก็จะเป็นประกายหน่อยนึง
วันนี้
ตอนเหงื่อออกก็จะได้เป็นแบบว่าวิบวับนะครับ
แบบไหน
ให้ glitter ไหลไปกับเหงื่อเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความ glow
เกลียด
ปากก็จะเป็นสีออกแดงๆนิดนึง
ไม่แดงค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวกินไปก็จะเผ็ดก็จะแดงขึ้นนะครับ
โมเลกุลจี
ก็เลยทาไม่แดงมาก อ๋อ ลิปของ Molecularity
สีดีมาก ชื่อว่า Pink Kiss
อ๋อ
Sangria
เออนะ เออ นั่น
เบอร์ศูนย์
กดตะกร้าเลย ปักตะกร้าตรงนี้นะครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวจะใส่วาร์ปให้นะครับ
เกือบไม่ได้ละอันนั้นที่ว่า ขนส่งไปส่งผิดบ้านอะ
อ๋อ
เกือบละ
เป็นลิฟต์ที่ได้มาด้วยความยากลำบากนะ
เกือบไม่ได้
คือต้องถึงมือป้าข้างบ้านอะ
ใช่
ถ้าป้าไม่บอกก็คือไม่ได้ลิฟต์นี้มานะครับ
จริง
ลิฟต์ อะไรนะ
โมเลกุลจี
Molecularity เฮ้ยทำไมมันแสงมันไม่เข้า ด้านนี้เอาใหม่ มันมาด้านนี้ อ๋อนะ อ๋อ ลิปของคุณอูนไหมเนี่ย
ใช่ ของคุณอู
ว้า ว Molecularity
โมเลกุลจี
ที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมายานาในยานานะครับ ก็คือ แคบหมูครับ แต่ว่า เดี๋ยวต้องชิมดู อร่อย แคบหมูกรอบมาก กรอบฟันแตกเลยฮะแคบหมู เพื่อนฟังเสียงเหรอ
อะไรขนาดนั้น
กรอบมาก แต่เดี๋ยวจะมีแคบหมูอีกอันหนึ่งก็คือแคบหมูพี่แหลมอะดีมาก ไม่ได้ เอามาด้วย กรอบมากพวก ดี
อืม กรอบไปปะ
<laughs> ไหนลองดิ อืม หอมจริง อ๋อ ไข่เจียวหมูสับน่ากินมากเพื่อน เมนูนี้แนะนำเลยครับ สามชั้นทอดน้ำปลากรอบครับหอมมากมาก กินพร้อมกับน้ำจิ้มที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ น้ำจิ้มที่เป็นซอสหอยนางรมนะครับ ว้าว ทอดไข่เจียวดีมากเลย ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็กรอบ กรอบฟูไม่อมน้ำมัน เหลากุ้งกระพรุนนะครับ อร่อยมากๆว้าวแซ่บ กุ้งและกระพรุนที่นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์มากเรื่องความสดนะครับ แถวอีสานไม่ได้มีกระพรุนแบบเนี้ย นี่แบบว่าดีอ่ะ ติดใจอ่ะ อืม
ตอนแรกว่าจะชวนไปกินแหนมเนือง
ฮะ
ปัก
อ๋อจะชวนไปกินแหนมเนือง
อืม
แล้วคุณเด้งมาก ต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อย ยำผักกูด มันกูดมาก ว้าว จุก อ้าวสุดยอด หมดเกลี้ยงนะครับ อร่อยมาก คุณภาพ